ครับสวัสดีนะครับผมโอสองบ้าอีสานอยู่เนาะ ออฟสุรพล ก็มาแล้วนะครับผม เอฟซีก็ รุ่มไทย รูป
มาจากนี้นะคะขอแบ่ง
เดี๋ยวกำลังออกมาครับเสียถ่ายแป๊บนึง กลับน้ำเดียวไปที่นี่
ก็มือเรื่องอีกแล้ว
แน่กลับมือมาเด้อ
แม่ที่ได้
สวัสดีครับ โอ้
กลับดีไหมถึงว่าแยกย้ายกันกลับกรุงเทพ
เอ่อลบรถตู้ได้เด้อครับ ลบรถตู้ได้เด้อ อ่า พี่
ได้
ถอยหลังเขาบ่
ถอยไว้นี่ก็ได้
ถอยเขานี่ก็ได้มั้งหมอน
นี่แหละ ถอยชิดนี่ก็ได้มันจะสิปิดบ่ให้คนเข้านี่
ปะ
ลบรถในเด้อจ้าแอดมิน
กลับตอนไหนเนี่ย กลับตอนไหน บ่พออีกคือบ่ซอยเขานี่ ยังเขาเปิดนี่ยังบ่ ยังเขาเปิดนี่ยังบ่ เปิดได้ส่ำนั้นบ่
เขาเปิดผ่านเขาไม่ได้เปิด
แม่นบ่
เอฟซีน้อง
พักใดมาขึ้น
ก้มหน้าก้มตาอย่างเดียว
โอ้ย <laughs> ว่ายังยังว่าหอดผีเนาะ
ใจสู้ใจสู้
<laughs>
คือเก่าเหมือนเพื่อนอยู่สอดแจ้ง บอกเลขนะ
เอามาสร้างว่าเถอะ
ว่าจะมาขอเลขอีหลาอุ้งอิง
เราบ้านในหอดมือ
เราแม่นเลย ว่าตัว
เราบ้านไหนนี่หน่อย
สี่ยืนเบิ่งบ่กล้าเข้ามา ถ่ายคู่แล้วบ่ครับ
มาแล้วค่ะ
มีเสือขายด้วยครับ
ไม่ใส่ใยนะ ใส่ใยแหม ใส่ใยกับมา หมดค่ะ น่ารักนะ บอกเลขเนี่ยบอก บอกเลข นะ ไปขอเลขเขาบอกไปขอเลข
ครับพี่น้อง มีเสือขายด้วยพี่น้องหนางาน ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับผมนะเดี๋ยวบ่าวอีสาน อัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆพี่น้อง สวัสดีครับ